หัวกูไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และวันนี้ครับ The Snack ของพวกเรา
ไม่ได้อยู่กันเหมือนเดิมแล้วเรามีฝรั่งมาสองคนครับผม
โอ้
จากช่องอะไรครับ
จากช่อง My Mate Nate
โอ้โหครับผมนี่รู้จักอยู่แล้วเนี่ย
นี่
เพื่อนอีกคนนึงชื่ออะไร
เจสันครับ
เจสันนะ
คนนี้ไม่ใช่ฝรั่งนะเขาเป็นสับปะรด
เฮ้ย สับปะรดอ่ะพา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 วันนี้เรามาเจอทั้งทีจะมาธรรมดาไม่ได้อิงกระแส
อ่าใช่
กระแส euro
euro กำลังมาเขามีการเตะฟุตบอลปึ๊กปักปึ๊กปัก
บอลกำลังมา เอ อ
อันนี้นะโอ้โห
เดือน
อุ้ย
เราเลยเชิญมาเนเน็ตมาแข่ง Dodge Ball กับเราอื่มกฎกติกาเป็นไงบอล
นี
กฎกติกาครับผมคือถ้าใครปาบอลโดนคนนั้นออกครับแต่ถ้าสมมุติอีกคนนึงรับได้ไอคนที่ปาออก
แล้วคุณคุณต้องอยู่ในฝั่ง
อ๋อ
อยู่ฝั่งของตัวเองด้วยมันจะมีสอง
ใช่
ฝั่งใครฝั่งมัน
ฝั่ง
โอเค
เราจะเล่นกันกี่ครั้งสามครั้ง
สามครั้ง
ชนะสองในสาม
โอเค
อ้าวแล้วทำไมมีสองคนน่ะ
โอเค
ดูสภาพพวกเราจะชนะเขายังไงล่ะ
เขาตีลังกาได้อ่ะ
ไม่ให้เขาสองก็ถูกแล้ว
ไม่ไม่เราไม่เก่งหรอก
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เก่งแล้วโอ้โหตีลังกากันยับเลย
ตีลังกาหมุนเลยอ่ะ
เจอกัน
โอเคพร้อมไหม
ไปเริ่ม โอ้เอ้ยในบอกแม่บอก
เออในบอกให้แม่มา
ตีลังกาม้วนกลับไปรับเลย
กรรมการเลยโอเคครับเดี๋ยวผมนำให้ครับ three two one dodge ball เฮียแล้ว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 เฮ้ยบัวตายง่ายวะมึงตู้มาดิ อันนี้อันนี้
โดนสองไม่ยิน
เฮ้ย go go ไม่ไปกันได้กันได้ กันได้กันได้
ตายเลย
เข้าใจยังว่าทำไมเขาถึงสองคนพอ
มันเป็นแค่เกมแรกพี่
เราให้เขาเห็นเราเราเห็นเขาคิดเราอ่อนแล้วตอนเนี้ย
เนี่ยดูดิกามค้างแล้วน่ะ
พอโดนอะไร
โดนตีนพี่
มึงอ่ะเป็นผู้รักษาประตูเก่าเออมึงไม่ต้องกลัวเลยถ้าเขาปามามึงไม่ต้องกลัวเลยรับปุ๊บ
เออเดี๋ยวผมพุ่งเลย
จ้อง footwork
จ้องไว้รอรับ
footwork
ครั้งแรกนะเราเราเล่นแบบอ่อนๆครั้งที่สอง เราจะเราจะแพ้ที่จะทำให้พวกเขารู้สึกดีๆแล้วเกมที่สามจะชนะแน่นอนแน่นอน
เฮ้ยเขาพร้อมแล้วว่ะ
โดดโดดคูเลยโดดคูเลย
พร้อมไหมเจสัน
โอ้พร้อมครับ
โอเคพร้อมแล้ว
กูไม่เอานะกูไม่เอานะ
มึงไม่เอาได้ยังไง
มา
ไอ้ห่า
พร้อมแล้ว ใจเย็น แย่รับไม่ได้พี่ผมจะได้เข้าไป
ไอ้เหลือมึงคนเดียวนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตามที่เราพูดนะ เกมที่สองเราตั้งใจแพ้ เกมนี้ชนะแน่นอน แน่นอน
ครับผม ไม่ไม่ที่พี่เห็นนะ ตาแม่งแม่งหลอกไปมองแอร์อย่างเงี้ยแต่มันปาทั้งพี่สองลูกซ้อนเลย
เออ ทางที่ดีต้องป้องกันบอลเลยแข่งต่อเลยเดี๋ยวพี่
มึงฟิตจังวะปอน
ขอเอาคืนเอาคืนขออีกดอกเนื้อ
มึงดูหัวหน้ามึงก่อน
นี่พี่แอร์นี่กี้พี่เซฟสวยมากนึกว่ากระบินอ่ะ อืมอืมอืม อืม
โอ้ยโอเค you ready? Three, two, one, dodge ball.
มันต้องถอยก่อนป่ะ
เป็นไรวะ เมือกมันหลอกกูหลอกกู
เฮ้ยพี่ทำไมไม่รับอ่ะรับเนี่ยรับอย่างเงี้ยไม่รับอ่ะฮะรับเลยแพ้ว่ะ
มึงนักกีฬาไง
นักกีฬาโรงเรียน
ตอนมัธยม
โกเก่า
แล้วบอกเคยเล่น ไม่ได้ช่วยหายเลยมาตั้งไกล
อืมแพ้ฝรั่งไงนะ
มีเราโทษวะ หนีไหม ไปดิกูว่าไม่ทันไหมมันยืนดักอยู่นู่นแล้วอ่ะ
แค่โยนเลย
โยนเลย Okay, party.
Yeah.
เฮ้ยแอร์ไม่ได้ว่ะต้องถ่ายอีกทีว่ะ
เออถ่ายใหม่ว่ะ
มันไม่ติด
มันไม่ได้เมื่อกี้ไม่ติด
มันไม่ติดอ่ะยังไม่ได้กด record
ยังไม่กด record
เมื่อกี้ไม่นับ
Such liars. เดี๋ยวรอแป๊บนึง Okay, I am ready.
Gonna be coming soon.
Get it. ได้ โอเค
เย้
ไปต่อ
ผม
เฮ้ยไม่ได้ว่ะมันไม่
เออมันไม่ได้กูกลับแล้วเนี่ย
ติด
Come on, three, one.
ขอบคุณครับผม
หนึ่ง สองสาม
นี่เลยของ
ได้ ได้ ได้
ได้
ได้ชัวร์
จีน่า ครับผมก็จบไปกับแพ้กับ My Mate Nate ครับผม
ฮะ อะไร
แพ้
ฮะ
แพ้
อะไรนะ
ผมคิดว่าถ้าเขาโดนอีกเขาน่าจะแบบใจเย็นได้แล้ว
เฮ้ยบ้าอะไรเฮ้ยบ้าแล้วก็จบไปแล้วครับผมกับ My Mate Nate ที่เรามาแข่งขันกีฬา Dodge Ball กันเป็นไงได้ยินชัดแจ๋วเลย
คือคือรู้เลยอะเวลาปากเกียวโดนน็อกอะ
เป็นยังไง
วันนี้ ต้องขอบคุณ My Mate Nate ครับผมที่มา
ขอบคุณมากเลย
ให้เราสนุกสนานกันฮะ
ครับผม
นี่ช่องนี้เลยครับ My Mate Nate
ฝากกด subscribe ให้ อ่าครับผม
ใช่
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม
กดสิกดสิ
กดเลยครับผมถ้าชอบใจก็กดถูกใจด้วยนะครับผมแล้วก็กดแชร์ด้วยครับผม
ใช่ และขอบคุณมาก Amped Trampoline Park ที่ให้เรามาเล่นวันนี้
ใช่แล้วขอบคุณมากผม
ขอบคุณครับผม
รอบหน้ารอบหน้าเจออีก
โอ้ได้จัดมา
โอเคนะจับมือนะ
รอบที่สองจัดมา
ได้ ได้เลยได้
จัดมา
ได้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  แล้ววันนี้
แล้วฝรั่ง
กลับมา ครับได้เลยครับ
อ่า
ก็วันนี้พวกเราห้าคนก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีบ๊ายบายไปรถสวัสดีครับ
ไปเร็ว
Better did you bring it back? Did you turn it up? Better did you bring it back?